มีเธออยู่ข้างกันมันคงจะดี เฝ้ารอเจอเธออีกในวันพรุ่งนี้ คิดถึงเธอทุกวันรอเธออยู่ตรงนี้ Hey, I got my mind. คิดถึงเธอทุกคืนรอที่เจอเธอตอนตื่น Yeah, it's about damn time and I got to need ya, got to see ya. ดังที่จะได้เจอ and I เธอจะรักกันรักกันบ้างบ้างหรือเปล่าเธอจะคิดถึงกันอยู่บ้างหรือเปล่า Hey เธออยู่ไหนทำไรตอนนี้เธออยู่ พรุ่งนี้จะเจอกันไหม I'm pretty sure I'll be alright ถ้าเธอโอเค Hey tomorrow เราจะลืมตา Hey ขึ้นมาเจอเธอชอบเธออย่างจังตั้งแต่แรกเจอมีเธออยู่ข้างกันมันคงจะดี พอเราเจอเธออีกในวันพรุ่งนี้ Tomorrow เราจะลืมตาว้าวขึ้นมาเจอเธอ Hey ชอบเธออย่างจัง Hey ตั้งแต่แรกเจอมีเธออยู่ข้างกันมันคงจะดีคงจะดีพอเราเจอเธออีกในวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ Hey ส่งเสียงดังๆกับป๊ายปายด้วย ขอบคุณที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเรา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ อยากกล่าวอะไรสักนิดไหมฮะ
ผมไม่แน่ใจว่าพี่ท็อปจำไปได้หรือเปล่า เราเคยเจอกันที่สนามบินใช่ ก็วันนี้ดีใจมากพี่ท็อปคือศิลปินที่ผมติดตามตั้งแต่พี่ประกวด
ครับ
The Rapper ครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
ตอนนี้ตื่นเต้นมาก ผมก็ คอยแอบมองพี่อยู่ห่างๆตั้งแต่เพลง
อ๋อครับ
Morning
ครับผม
Morning ยอดวิวประมาณ200วิวนี่ โอ้ไม่ใช่น้อยไป
สอง
ประมาณ200,000วิวผมเป็นคนฟังคนเดียวเลยครับ
โอ้โหฟังเป็น200,000รอบเลย
ใช่ครับผมชอบมากเพลง
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
วันนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย
เขินสุดๆครับ
อ๋อมีดอกไม้มาให้ด้วย อ๋อขอบคุณที่มาในวันนี้ด้วยนะครับ
ผมก็ต้องขอบคุณเช่นกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ enjoy ไปกับพวกเราด้วยนะครับแฟนคลับน่ารักมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยจริงๆนะครับ
ขอบคุณครับ เลือกไม่ถูกอะไร
เออ
ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้จะมีอีกไหม โลกยังคงหมุนไปเหมือนเดิม หรือเปล่าเธอ ฉันไม่รู้ว่าเช้าตื่นมาจะยังพบเธอ ให้รู้ว่าฉันรักเธอไม่มีอะไรมันคงแน่นอนนอกจากใจฉันต่อยพระจันทร์ และลับดับแสงแต่ฉันจะไม่หายไป ยืนยันในหัวใจ The happy time in my life Keep doing my everything for you. ไม่ว่าจะเกิดอะไร ก็ตามฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอทุกอย่าง ต่อให้โลกสลายอาทิตย์จะเลือนหายหันไปทางไหนก็เจอ รักไม่ต้องมีคำนิยามรู้ไว้เพียงว่าฉันจะทำเพื่อเธอ เวลาเปลี่ยนผันตัวฉันมันเสมอ รักคำเดียวให้เธอตั้งใจ รักแรกอะไรเนี่ย รักแรกมันแยกยากรักยากมันยากแยกรักเธอเป็นคนแรกถ้าจะแยกมันคงยาก เช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันกำลังตกฉันคงไฟฟ้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันกำลังตก ตกลงถึงหัว ใจ ไม่ spoil สคริปต์เพลงครับเพราะว่าสคริปต์เพลงวันนี้เดือดจัด ตั้งแต่เริ่มต้นโชว์เลยเพราะว่า ฮะ เนี่ยเราก็ติดตลกซะด้วยนะ เอาไปต้มอะไร ฉันนั่งอยู่ตอนเช้าเช้าที่ดูเงาเงาเหมือนกับโลกที่มีฟิลเตอร์สีเทา แม้อากาศจะหนาวแต่พอมีแดดก็ร้อนจบ วันนี้ ฝาก ร้องเพลงดังๆช่วยพี่ท็อป Lazyloxy ด้วยนะครับเดี๋ยวไปก็จะรีบมาให้เร็วเหมือนกัน พี่ท็อปร้องเพลงอะไรครับ ถ้าสมมุติพี่ท็อปร้องเพลงมาแล้วร้องตามพี่ท็อปไม่เป็นโยกหัวช่วยกันก่อน โอเคไหม สักเพลงไป อีกสักเพลงแล้วเราจะไปอาบน้ำ เธอ อ่ะเอากล้องไปเลยอ่ะ เอาเสาออก เห็นหรือเปล่า โอเค เห็นโอเคไหม โอเคแค่นี้ก็พอละ พวกเราภูมิใจจังที่ได้เป็นแฟนคลับที่คอย support เคียงข้างในทุกๆโอกาสทุกๆความฝันของปายเพราะการได้รักได้สนับสนุนคือความสุขและการได้เห็นรอยยิ้มเห็นปายประสบความสำเร็จมันคือความสุขที่ยิ่งกว่า กำลังใจสำหรับคนเก่งจากพวกเราจากทีม support ป๊ายปายโอริโอ้ขอบคุณครับ เขียนไปได้แล้วแม่